สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลงทะเบียนสำหรับผู้ประเมินโครงการนะครับ ให้ผู้ประเมินครับ ไปที่เว็บไซต์หลักของโครงการครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ เอ็ม ขีด อาร์ เอ็ม ยู ที ดอท โอ อาร์ จี จากนั้นเข้าสู่เว็บไซต์หลักของโครงการนะครับ ให้ผู้ประเมินไปทางขวามือครับ เข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดครับ เลือกลงทะเบียนครับ มันจะขึ้นหน้าให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ผู้ประเมินกรอก username password แล้วก็อีเมลครับ แนะนำให้เป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยหรือ Gmail นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังเรื่องของ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่สำหรับ username และ password ครับ เมื่อทำการกดลงทะเบียนครับ ระบบจะส่งไปที่ เมลครับ ให้ผู้ลงทะเบียนไปกดยืนยันการลงทะเบียนที่เมลครับ เมื่อทำการกดลงทะเบียนเสร็จแล้ว ระบบจะกลับเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ผู้ประเมินกรอก username password เข้าสู่ระบบครับ เมื่อเข้าสู่ระบบครับ จะมีส่วนที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับผู้ประเมินครับ ให้ผู้ประเมินกรอก ชื่อนามสกุลอีเมลครับ และมหาวิทยาลัยของท่านครับ จากนั้นจะมีกลุ่ม กลุ่มนี้ให้เราเลือกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิครับ การเสร็จบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วครับ ในส่วนของการประเมินครับ ให้ผู้ประเมินไปที่ คิว หนึ่ง ครับ แบบประเมิน Challenge Mobility ครับ ในส่วนนี้ครับจะมี ผู้ดูแลระบบครับแอด ข้อเสนอโครงการสำหรับผู้ประเมินให้แล้วครับ ก็ทำการประเมินครับ กดที่ประเมินคะแนนครับ ก็จะมีส่วนทั้งหมดสามส่วนสี่ส่วนครับ ก็คือส่วนการประเมินในหัวข้อต่างๆครับ ก็จะมีคะแนนระดับระดับการประเมินให้อยู่ครับ หนึ่งถึงสิบ ครับ ก็มีทั้งหมดสิบข้อครับผม จากนั้นก็มาสรุปผลการประเมินครับ แล้วก็แท็บที่สามครับเป็นข้อเสนอแนะสำหรับ ผู้ประเมินที่จะมีข้อเสนอแนะหรือ อัปโหลดไฟล์ที่ ตรวจการประเมินไปแล้วครับ ในส่วนสุดท้ายครับไฟล์ข้อเสนอโครงการส่วนนี้จะก็จะเป็นลิงก์สำหรับข้อเสนอโครงการที่ ผู้ประเมิน ดูสำหรับในการตรวจข้อเสนอโครงการครับ ในส่วนของผู้ประเมินก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ